ศูนย์มันสิดึงไว้ยามมันมาค่อยได้เออ
เนาะ เลขอัน516ไปแต่โมเล่นรถ516อัน 490 พวก
มื้อนี้เพิ่นเราบอก17กับ16ติมื้อนี้กับ 19แต่96เราสิบ่ค่อยบอกให้ว่าว่าก็16โอ้ว่าซั่น16
นี่เด้เราบอก
อืม
พอก็ได้16ล่ะ6 7หมื่น
นี่เราบอก16 บาทอีหยังไอ้เหี้ย
เฉพาะเกียรติได้ 16
ครับ
เราบอกอีหยัง16บาท ให้เราไปซื้ออีหยัง
ให้อ้ายไปบอก FC
เออ อีหยัง 16
ว่าหยัง
ค่าตำบักหุ่ง16
บาท
บาท
อืม
บ่ค่าตำ
อืม
อืม
ค่าตำบักหุ่ง
อืม อ่ะ เดี๋ยวไป สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เป็นวันที่19แม่นบ่วัน
ค่ะ19ค่ะ
ค่ะเป็นวันที่19กันยายนเนาะค่ะ
ครับผม
ก็มี การสิมาบอกบุญจักหน่อยนะคะมื้อวันที่29เด้อค่ะวันที่29ก็สิเฮ็ด ตักบาตรเนาะค่ะที่หอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะที่บ้านแม่ครูนี่ล่ะค่ะบ้านแม่ครู วันที่29ช่วงเช้าเด้อค่ะผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำมาตักบาตรก็ขอเชิญได้นะคะ
ครับผม
ค่ะมีอาหารการกินแต่ว่าแม่เตียงแล้วก็ บอกไว้แล้วว่าสิเฮ็ดกับข้าวมาร่วมนำว่าซั่นว่าก็สิเฮ็ดลาบแล้วก็สิเฮ็ด
ค่ะ
อืม
ขนมจีนว่าซั่นเนาะ FC มาหลายผู้หลายคนเพิ่นก็สิได้ หลังจากที่เราถวายพระแล้วเนาะเราก็สิได้มาร่วมรับประทานนำพร้อมกับปลาร้าแม่ครูเด้อค่ะเด้อมีจำหน่ายมื้อนั้นพอดี
ครับผม อืม
อืมมาพอดี
ครับ
ค่ะพอดีมาแล้วค่ะมา
บ่ค่ะ
วันที่23ก็พอดีวันที่29เนาะค่ะก็มาซิมตำบักหุ่งได้เดี๋ยวยิ้มเราสิตำโชว์ฝีมือ
ครับผม ครับผม
<laughs> ยิ้มตำก็แซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะก็มีน้ำพริกนะคะน้ำพริกแมงดาเดี๋ยวมาสักวันจะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ
ครับผม
วันที่29เฮ็ดบุญเนาะค่ะเฮ็ดบุญที่หอปู่ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็วันที่30วันที่30ปู่เราให้เฮ็ด บายศรีแม่นบ่บายศรี19ยอดแต่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดสูงขนาดนั้นแต่ว่าเฮาก็เฮ็ด9ยอดนั่นล่ะแต่ว่า
ครับผม ครับ 19ครับ 19ยอด
มัน 10 เออ19เนาะเป็น19คือเก่า
ครับ19 แต่ว่าเก้าเก้าเก้าชั้น
เพิ่นเฮ็ดให้เป็น 19เออเป็น 9
ก็โอ้ยเก้าเก้าชั้น
9ชั้น19ยอด
19 ยอดครับผม
เก้าพัน 19 ยอด
เออยอดมันน่ะได้
ครับ
19แต่ว่าเฮ็ด9ชั้นจังซี่นะ
ค่ะ
ครับผม
9ชั้นแต่19ยอดจังซี่นะ
ครับ
เฮ็ดได้อยู่เนาะค่ะเพิ่นก็แปลงให้เฮาได้อยู่
ครับ
คันเฮาสิเฮ็ดใหญ่รุ่นนั้นเพิ่นว่าได้รถแมคโครแล้วยก
ครับรถเครียดยกเลยครับ
รถเครนยก
อัน19ชั้น
เอารถเครนยกเอาเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะมันต้องเป็นงานใหญ่เนาะค่ะอันนี้ปู่เราให้สิ ให้เสริมบารมีก็บ่แน่เนาะค่ะแล้วก็ให้ลูกหลานได้ร่วมกันเนาะค่ะร่วมแรงร่วมใจเป็นสิเป็นผลหมากรากไม้หรือว่าดอกไม้ดอกกุหลาบแต่ว่ามื้อวานนี่ปู่ว่า ให้เอาดอกกุหลาบแดงบอกยิ้มว่า70แม่นบ่
ครับ70ครับ
แต่ว่าพ่อหำขึ้นมาแล้วว่าให้พ่อหำโดยเฉพาะเอา90ดอก
โอ้ให้เก้าพ่อ
เออ 90เดียวของพ่อหำนี่90ดอก
ครับผม
มันคนละแจกกันแม่วัน
ครับพอหำอีกต่างหาก
ค่ะ
ของพ่อหำนี่90ดอกแต่ว่าให้ยิ้มบอก
นะครับ ครับ
FC ว่า70ดอกจังซี่นะ
70 ดอกครับ
ค่ะ ปู่เราทักมาจังซี่เนาะ
ครับ
กุหลาบแดงว่าจังซี่แล้วก็พร้อมกับบายศรีผลหมากรากไม้พอดีมื้อนั้นเราก็ไปรำบวงสรวงอยู่แล้วนะคะผู้ใดอยากไปรำบวงสรวงนำกันกับแม่ครูก็ขอเชิญได้เด้อค่ะเด้อวันที่30นะคะพอดีก็หมดเดือนกันยาวันที่1ก็ตุลานะคะก็สิออกพรรษาบ่แม่นบ่เดือนตุลาเด้เนาะออกพรรษาเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม ตุลาครับ
ค่ะ วันที่20ตุลานะคะ วันที่20ตุลาออกพรรษาก็เป็นบุญกฐินนะคะ บุญกฐินก็ทางแม่ครูก็เลยว่าเอามหรสพครบงานไปทางวัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับผม
ก็ได้พี่นิสาธิตทองจันทร์แล้วก็พร้อมกับสมจิตบ่อทองนะคะ วง
ครับผม
เต็มวงนะคะของแม่ครูลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะ พร้อมกับโคศกชื่อดังนะคะก็มีหลายผู้หลายคนค่ะเพิ่นก็สิมาร่วมงานบุญนำนะคะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นผ้าป่าสามัคคีนะคะมื้อนั้นก็เป็นผ้าป่าวัดสามัคคี ผู้ใดอยากมาก็ขอเชิญได้นะคะสำหรับมื้อนี้แนวทางปู่ว่า ให้ไปซื้อ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งว่าซั่นว่าบักเสียเอกว่าซั่นให้ 17บ่เอก
ครับ ครับผม
แล้วความดัน
ครับ
แล้ว
<laughs>
<laughs> ความดันนั่นอันอิหยังก็ความดันนางก็ก้อยเพิ่นว่า
พอวัน
ความดันมื้อนี้ปกติว่าซั่น17เนาะ
เดะ 17ครับผม
ความดันปกติ17แม่นบ่
ค่ะตอน 5 โมง
ครับ
แล้วก็ เว้าเรื่องจิโปมเว้าเรื่องแมงบาดนี้ปู่เว้าเรื่องแมงปะเขาคือขายแพงแท้จิโปมมันกลยากเนาะเขาขายโลละ570พุ่นน่ะบอกเสียเอกอยากบ่ว่าซั่นอยากได้บ่คันอยากได้ก็จัดการซื้อมาว่า
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ซั่น
อย่าลืมเสียงแม่ครู่โกนน้ำค่ะ
ครับ
เสียงโกนตัวใด
19ค่ะ
เสียงกล19 ครับ
ปู่เราสอนเสียงโกนแม่ครู
กินแม่งอิ่มหลาย
กิน แมงอิ่มหลายนอนไข่อึงลืงแล้วว่าเมื่อคืน เสียงโกนว่า19ติว่า
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คำเว้าคำจาของปู่ของเฮามื้อนี้นะคะ
แล้วก็ปู่บอกให้แตงโมไปส่องเบิ่งดากรถเสียอีก
ก็ ดากรถเสียเอก
ครับทะเบียน
ขั้นทีมากมือนี้นะคะ
คือซองดีแท้อีนางแตงโมเพิ่นเห็นนั่นถือกล้องไปส่องนะ
เออ ครับผม
รถคันนั้นรถคันนี้เพิ่นก็ให้โชคเรื่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะพอได้ค่าอาหารกลางวัน
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ก็เลยว่าบักเสียเอกมันขี่รถคันใดมาไปส่องเบิ่งดากเลยเด้อซั่นดากรถ
<chuckles>
ดากรถของเอกนะคะ
แปด
ก็9839ประมาณ
ค่ะ
9839เนาะค่ะ
ครับผม
เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ9839 ปู่เพิ่นทักเนาะเพิ่นทักเพิ่นทวงมื้อนี้ก็พิจารณาเบิ่งนะคะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเว้าสู่กันฟังนะคะ
9839 ครับ ครับ ครับผม
ว่าปู่เพิ่นเว้าจังไดแด่แล้วมื้อเฮาสิได้ไปเฮ็ดบุญมื้อใดแด่จังซี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
วันที่29เฮ็ดอยู่หอเด้อค่ะ29วันที่30ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับ
ไปร่วมรำถวายนำกันเนาะค่ะสำหรับ ต้นผ้าป่าเดี๋ยวจังเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่างวดนี้คนก็ บ่ได้โชคได้หมานปานใดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ทำใจนะคะถือว่า ถือว่ามันเป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ
ครับ
ให้ว่าทุกคนก็มีผู้ได้แด่ผู้บ่ได้ เลขธูปผู้ใดก็บ่ได้เต็มที่จั่งซี้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะได้ก็ได้ทุนก็มี ผู้ลางคนก็บ่ได้ทุนเนาะค่ะ คือเอกกับวันก็ไคแด่ปู่เลาก็ท้วงเนาะว่ารถคันอันบักหน้าลายอะนะ 6241พวกนี้ก็ไปเฮ็ดเป็นอยู่
ครับ ครับ
<laughs> ปูว่าทางหน้าเลยค่ะปูถ่วง
เออ นั่นล่ะปู่เพิ่นทักมาจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นทักมาจั่งซี้แม่ครูก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ทางหน้าน้ำมันบ่ท่วม
ครับผม
ให้เว้าเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ก็พินิจพิจารณาเบิ่งจั่งใดก็เดือนนี้แฮ่งหมดเร็วเด้วันบึดเดียวเนาะมื้อ
ครับ
แม่นค่ะ
นี้ก็ 19แล้ว20เหลือ10มื้อก็แม่นแล้วบัดนี้
ครับได้ 10 มื้อครับ <chuckles>
เหลืออีก10 มื้อ
เออเหลือ10มื้อค่ะ ให้ว่าเตรียมตัวเป็นเศรษฐี
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ
ครับ ครับผม
เออล้มแล้วเราต้องลุกได้นะคะ ชีวิตคือการต่อสู้เนาะค่ะศัตรูคือยากำลัง แสดงว่างวดว่าหั้นเราบ่ได้งวดหน้าเราต้องผ่าน
ครับ
แม่น
ครับผม <chuckles>
<laughs> ต้องผ่านให้ได้ให้กำลังใจเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะแม่ครูก็ให้กำลังใจซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ
ครับ
สำหรับผู้ใดต่อสู้ชีวิตอยู่ในขณะนี้นะคะตกทุกข์ได้ยาก มันก็หลายอย่างนะคะชีวิตของคนเทิงแม่ค้าแม่ขายค่ะทำมาหากินยากเทิงฝนตกเนาะ
ครับ
ค่ะ
เทิงแต่เพิ่นทำงานก่อสร้างเพิ่นก็ได้หยุดคือว่าล่ะแต่ช่างเสยไปเฮ็ด
แม่นค่ะ
ไปทาสีอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ราบรื่นปานใดเนาะค่ะเพราะว่า
ครับผม
ติดฝนอยู่
ติดฝนครับ
ค่ะคันบ่ติดฝนก็สิได้ไปลงสีให้ย่าแล้วนะคะเก้าเศียร
ครับผม
องค์เจ้าย่าเก้าเศียรเนาะค่ะสร้างอยู่วัดสาสนุบุญฝนตกเพิ่นว่ามื้อเช้านี่ก็ฝนรินเนาะค่ะ
ครับ
แม่น
แต่ว่าสำหรับอยู่ทางบ้านเราเนาะยิ้มแดดดีมื้อนี้
แดดดีครับ แดดอากาศดี
ค่ะแดดดีอยู่ ค่ะจั่งใดก็แม่ครูก็
ครับผม
ให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็ผู้ใดอยากมากราบคารวะมาวัดป่าบ้านมืดก็ขอเชิญได้นะคะ
ครับผม ครับ
มาเบิ่งได้กำลังสร้างมหาเจดีย์อย่างสวยงามค่ะ เจดีย์ก็สร้างเสยเพิ่นก็เอาลงลายเรียบร้อยทาสีเนาะ
ครับ สวยงามอยู่ครับ
แล้วก็เอาลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยแต่ว่าก็บ่ทันแล้วนะคะ
ครับผม
มันก็ซั่วสิแล้วเนาะแต่ว่าซั่วสิแล้วแต่ว่าก็สิแล้วเด้บัดนี้เยี่ยม
ครับ เพิ่นก็ ก็สิแล้วครับ เพราะว่า
เออเร็วมันปีหนึ่งแม่นบ่
คันข้างบนแล้วแล้วบ่แล้วมันบ่ยากนะครับ
เออ
เพราะว่ามันสูง
ข้างล่างมันสิง่ายเนาะอันนั้นมันสูงคือว่าซั่วเพิ่นสิไล่ลงมาเนาะ
สิง่ายครับ ครับ ครับผม
ค่ะจะมาเบิ่งด้วยตาตัวเองก็ได้นะคะ
ครับผม
ผู้ใดอยากมาขอพร
คือว่าเดือนตุลาวันที่
วันที่30ก็ได้
20 บุญใหญ่คือสิเห็นสวยงามอยู่ดอกครับ
เออแม่นวันที่20ผู้ใดมาสิเห็นความสวยงามแตกต่าง
ครับผม
เพราะว่าว่าหั้นเพิ่นบ่ทันลงสี
ครับ ครับ
แล้วแม่ครูก็สิให้เพิ่นเทฐานรอบเนาะค่ะ
โอ้ ครับผม
แล้วก็กุดโต๊ะบังอยู่นี่ก็สิทุบออกนะคะทุบออกให้มันกว้างออก
ครับผม อืมครับผม ครับผม
ค่ะก็จั่งมาพิจารณานำกันจั่งมาเบิ่งมาชมความงามมาชมบารมีค่ะ แล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเราได้มีโอกาสได้สร้างบุญนำกันนะคะ
ครับผม
สิเป็นเงิน100เงิน20บาทเราก็ยังถือว่าเราได้สร้างแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณนะคะองค์ใหญ่ท้าวเวสสุวรรณก็บ่แม่น9เมตรพุ่นบ่
9 เมตรนะครับ
ค่ะท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรองค์ปู่อนันตะนะคะพร้อมกับแดนสวรรค์แดนนรกนะคะจังมาเบิ่งนำกันก็ได้ถ้ามีโอกาสนะคะวันที่19
ครับ ครับผม
20นี่แหละ20เนาะ
ครับผม 20
20ตุลา
ครับ
21เป็นมื้อถวาย
ครับผม
เนาะค่ะมื้อวันที่21ถวายวันที่20นี่คืองานซะก่อน
คือมื้องานครับผม
มีเฉลิมฉลองเนาะค่ะก็ได้
ครับผม
พี่นิดสาธิตทองจันทร์ แล้วก็สมจิตบ่อทองนะคะแล้วก็ทีมงานของเฮาทิศอ้อยซอยจุวิไลศักดิ์เพชรรุ่งเรืองนะคะกับน้องแคทค่ะทีมงานเฮามาครบแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ก็
ครับผม <chuckles> ครับผม
เว้าเรื่องฝันอีกบ่
เว้าเลยครับ
ยิ้ม
ครับผม เอกก็ได้
เว้าเรื่องความฝันจักหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็มี น้องณชานะคะฝันว่าแม่เพิ่นก็ตายเนาะเพิ่นเกิด09
ครับผม โอ้ครับผม
เพิ่นเกิด09แล้วอายุ 59บัดนี้คันสิถามว่าอายุแม่ครูเท่าใดนะคะ
ครับผม ครับ
52พ.
52
ศ.
พ.ศ.
15 ค่ะ
15 ครับผม
พิจารณาเบิ่งอันนี้คือความฝันเนาะ
ครับผม
ความฝันเอกกับณชาตรงกัน
ครับ
นะคะก็เลยนำมาเว้าให้ฟังนะคะเนาะ
ครับ
หาจังใดจังหนึ่งหาเฮาอยากหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าบ่มีตัวหยิบลองเบิ่งนะคะเสี่ยงโชคเบิ่งอันนี้แล้วแต่โชคไผมันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
สำหรับมื้อนี้แม่ครูขอ ให้สู่ผู้สู่คนที่ติดตามให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานมีสุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลนองทองจงไหลมาค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุ สาธุครับ
2515ติ คือเด้
ค่ะ แตงโมกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนค่ะมื้อนี้เป็นวันที่19กันยายน2567แล้วเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะ แตงโมก็มาค่ะ เพื่อนำปัจจัยเนาะค่ะขึ้นถวาย องค์ปู่ตา เพราะว่ามี FC เนาะค่ะจากต่างประเทศค่ะเพิ่น จะร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ อยู่ ต่างประเทศเพิ่นให้แตงโมเนาะค่ะเป็นตัวแทนเนาะค่ะถวายปู่ให้ ค่ะ หลายบาทพอสมควรอยู่เนาะค่ะ เป็นเจ้าภาพบายศรีค่ะ มื้อวันที่30บายศรีเก้าชั้นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาให้พี่น้อง FC เฮาเตรียมสมุดหรือว่าปากกาไว้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางผู้ใดที่ยังบ่มีโชคมีลาภเฮาก็ อย่าเพึ่งท้ออย่าเพึ่งถอยอย่าเพึ่งน้อยใจปู่เฮาเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ก็ให้มาหลายแล้วเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดสำหรับแนวทางของปู่ตา ก็ มื้อนี้ค่ะ มีเสียงโกนแม่ครูเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางค่ะ ค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ บ่ว่าเพื่อจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไปเติมน้ำมูกน้ำมันค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ปู่เฮาค่ะ มีแนวทางค่ะ ปู่บอกว่าปู่ตั้งนะโมสามจบ สามมาแต่ว่าเก้าบ่มา ปู่บอกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ สามมาเก้าบ่มาค่ะ ค่ะ แล้วก็ปู่บอกให้แตงโมค่ะ ไปส่องเบิ่งทะเบียนรถของเสี่ยเอกเนาะค่ะ สำหรับค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ ทะเบียนรถของเสี่ยเอกก็คือ 9839 เด้อค่ะ 9839 ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ พินิจพิจารณาเอาค่ะ สำหรับแนวทางค่ะ เพราะว่าปู่หรือว่าแม่ครูหรือว่าแตงโมค่ะ เป็นให้แค่แนวทางเนาะค่ะ ให้พี่น้องเฮาพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับแนวทางเฮาก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นธรรมดาเนาะค่ะ สำหรับทะเบียนรถเฮาก็วนเล่นเอาเนาะค่ะ วนเล่นหมุนเล่นตัดเล่น แล้วก็บ้านเลขที่ของแม่ครูค่ะ 570 ถ้าว่าปู่ให้เสี่ยเอกเป็นค่าขี้โป่มเนาะค่ะ 570 แต่ว่าปู่ให้เจ๊วันค่ะ ปู่บอกว่าเจ๊วันค่ะ ความดันก็คือปกติก็จะอยู่ที่ ค่ะ แตงโมก็จำบ่ได้ปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็จำเอาเนาะค่ะ เสียงโกนของแม่ครูเฮาค่ะ 19 ว่าซั่น แต่ว่าปู่ให้เสี่ยเอก 17 กับ 70 เด้อค่ะ แล้วก็เสียงโกนของแม่ครู 19 ค่ะ เฮาก็แคปหน้าจอเอาก็ได้เนาะค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเอาเนาะ มักตัวใด ชอบตัวใด เฮาก็จั่งหมุนเล่นตัดเล่นเอาค่ะ สำหรับค่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ ขอให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานค่ะ FC ท่านใดสนใจจะบูชาองค์ปู่ตาเนาะค่ะ เป็นปู่ตารุ่นแรกค่ะ ปู่ตารุ่นแรก FC เฮายังสนใจอยากบูชาอยู่ก็ยังบ่หลายเหรียญเนาะค่ะ ปู่ตาช่วงนี้จะเหลือแต่เนื้อทองเนาะค่ะ เนื้อทอง ทองแดงกับทองเหลืองค่ะ ก็โทรกิ่งกลางมาเนาะ เบอร์โทรก็จะลอยไว้หน้าคลิปค่ะ บ่ว่าจะเป็นไอหรือว่าเป็นแตงโมค่ะ พี่น้อง FC เฮาสนใจบูชาองค์ปู่ตาค่ะ ไว้สักการะกราบไหว้เนาะค่ะ ไว้ขอโชคขอพรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกของหลาน สำหรับปู่ตารุ่นแรกรุ่นดวงดีค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะ มื้อนี้ย้ำเนาะค่ะ 1770 1916 แล้วก็ 30 570 517 โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ